เพชรววับประดับแคว้นถิ่นแดนใต้ ศรีวิชัยอันยิ่งใหญ่ในกาลก่อน บัดนี้คืนยืนสง่าคู่นาคร สถาบันนามกรพระราชทาน
ครับ สวัสดีนะครับ พี่พิเชษฐ์นะครับ นายสุรเชษฐ์ จำนงจิตร นักวิชาการศึกษาฝ่ายพัฒนานักศึกษาวันนี้ อาจจะมาบรรยายในหัวข้อการลงทะเบียน กิจกรรมเสริมหลักสูตรของนักศึกษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับผม ครับให้น้องๆเข้าไปที่เว็บมหาลัยแล้วก็ไปที่แถบ กิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับ แล้วก็น้องเข้าไป ด้วยการใช้ รหัสของน้องเองนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ ตามด้วยอักษรภาษาอังกฤษ1ตัวด้านหน้านะครับ เข้าไป แล้วก็ ทีนี้น้องน้องก็จะต้องเข้าไปที่ลงทะเบียนกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับ แล้วก็น้อง น้องกดไปที่แถบลงทะเบียนกิจกรรมเสริมหลักสูตร หลังจากนั้นเลือก ปี นะครับเลือกปีพศที่น้องจะ ทำการลงกิจกรรมนั้นๆนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วถ้าทางฝ่ายพัฒนาศึกษาได้เปิดไว้ก็ จะมีแต่ละกิจกรรมจะมีอายุประมาณ 2 ปีนะครับ ถึงจะหมดอายุแล้วก็ น้องจะเห็นรายการขึ้นมาแต่น้องจะกดลงทะเบียนไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็น้องน้องจะไปกดที่แถบปกติ จะมีแถบปกติกับแถบจางนะครับ ถ้าแถบจางแสดงว่า ไม่หมดอายุแล้วก็คือน้องน้องลงไปแล้ว นะครับ น้องไปกดติ๊กในช่องสี่เหลี่ยม นะครับ หลังจากนั้น ข้อมูลก็จะมาขึ้นอยู่ที่ฝ่ายพัฒนาศึกษา นะครับ ฝ่ายพัฒนาก็จะเข้า ในนามคณะนะครับ ก็จะขึ้นให้ยืนยัน การเข้าร่วมของนักศึกษา แล้วก็ ทำการประเมินการเข้าร่วมของนักศึกษานะครับ หลังจากนั้นกิจกรรม เหล่านี้ก็จะไปอยู่ใน พันธกิจกิจกรรมของน้องนะครับ ซึ่ง มินิมัมก็คือ 18 กิจกรรมนะครับ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ แต่ละด้านนะครับ อย่างขั้นต่ำนะครับ ทีนี้ความสำคัญก็คือว่า ทำไมเราต้องมีการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรก็คือ สร้างทักษะต่างๆให้น้องๆด้วยนะครับ ใช่ ก็เหมือนคำกล่าวที่ว่าปริญญาทำให้คนมีงานทำ กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นนะครับ ก็ นโยบายของมหาลัยทีนี้ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่น้องควรจะรู้ก็คือว่า ตอนนี้นะครับทางสำนักวิทยาบริการเทคโนโลยีสารสนเทศได้ ผูก นะครับ การผ่านไม่ผ่านของกิจกรรมเสริมหลักสูตรไว้กับการแจ้งจบก็คือว่าน้องสามารถแจ้ง บัณฑิตที่แจ้งจบแล้ว ถ้ากิจกรรมเสริมหลักสูตรไม่ผ่านตามเกณฑ์ขั้นต่ำ น้องก็จะ ไม่ได้รับการกดยืนยันจาก งานทะเบียน นะครับ ก็แสดงว่าน้องสามารถแจ้งสำเร็จการศึกษาได้แต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นะครับผู้รับมอบอำนาจจากผู้บริหารไม่สามารถกดยืนยันให้น้องได้ เพราะฉะนั้น ก่อนสำเร็จการศึกษา หรือก่อนแจ้งสำเร็จการศึกษา หรือน้องต้องเข้าร่วมกิจกรรม ทุกกิจกรรมยกเว้นกิจกรรม ปัจฉิมนิเทศนะครับ ก่อนวันแจ้งการสำเร็จการศึกษา ครับผม อันนี้คือข้อสำคัญ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังในภายหลัง เช่นทักษะ แห่งอนาคต5ด้านนะครับ มีมาใหม่อันนั้นก็คือ พวกเราก็ต้องรับรู้แล้วก็ปฏิบัติกันนะครับเพราะเป็นนโยบายของมหาลัยแล้วก็เป็นผลดีกับตัวเราเองด้วยซึ่งจริงแล้ว เหมือนอย่างการสอบภาษาอังกฤษการสอบทักษะ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนี่เราก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อีก สองด้าน เราก็ไปเรียนรู้เพราะว่าทางมหาลัยได้แขวนไว้ในเว็บแล้ว ส่วนทักษะ แห่งอนาคต อันนี้หัวข้อนี้จะมีอยู่ในของกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปแค่สองกิจกรรมแค่นั้น โอเคมีใครไม่เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวพี่จะแขวนวิดีโอนี้ไว้ให้ใน Facebook นะใน YouTube เดี๋ยวพี่แชร์ลิงก์ให้ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรับชมรับฟัง วันนี้นะครับผม ครับคิดว่าทุกคนคงจะเอาไปปฏิบัติกันได้นะ ครับวันนี้ พี่นายสุริยะมิจิตรนักวิชาการศึกษานะครับ ฝ่ายพัฒนาศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แสงสว่างแห่งปัญญาข้ามากมี รักศักดิ์ศรีราชมงคลศรีวิชัย